เบื่อไหมครับ กับการวนเวียนอยู่ rank เดิมเป็นวันๆ รู้สึกไหมว่าฮีโร่ตัวใหม่ๆ มันก็เก่งนะ แต่ทำไมเล่นยากจัง วันนี้ผมขอพาทุกคนย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น Back to Basic กับฮีโร่ตัวแรกๆที่ทุกคนได้มาฟรี แต่เก็บลงคลังจนเกือบลืมมันไปแล้วอย่าง Miya นักธนูสาวแห่งแสงจันทร์ บอกเลยว่าถ้าคุณกำลังมองหาฮีโร่ที่เล่นไม่ยาก ใช้ไต่ rank แบบติดจรวดอยู่แล้วก็ คุณมาถูกที่แล้ว ถ้าฟังแล้วชอบ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในโหมดใหม่ผจญภัยแผนที่ยุคไดโนเสาร์เหมือนเดิม ด้วยความที่ Miya มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างธรรมดา ไม่ค่อยมีลูกเล่นเยอะเหมือนกับ marksman ตัวอื่น หลายคนอาจจะคิดว่ามันคงไม่มีอะไรพิเศษ แต่จริงๆแล้วในความเรียบง่ายของเธอนี่แหละครับ คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุด เรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยว่าทำไม เริ่มต้นด้วยข้อที่ หนึ่ง ปุ่มกดหนีตายในตำนาน Hidden Moonlight นี่คือเหตุผลที่ทำให้ Miya เป็นมิตรกับมือใหม่สุดๆ สกิล ultimate ของเธอไม่ใช่แค่หายตัวแล้ววิ่งเร็วธรรมดาธรรมดา แต่หัวใจหลักของมันคือการล้างสถานะผิดปกติทุกอย่างทันที ไม่ว่าคุณจะโดน stun โดนแช่แข็ง slow หรือแม้แต่โดนตรึงจาก ultimate ของฟรังโกอยู่ก็ตาม กดปุ๊บ หายปั๊บ ปล่อยให้ศัตรูยืนงงได้เลย สกิลนี้เปรียบเสมือนกรมธรรม์ประกันชีวิตที่ทำให้คนมีโอกาสแก้ตัวเสมอ แม้จะยืนในตำแหน่งที่พลาดไปบ้างก็ตาม ข้อที่ สอง ป้อมปืนเดินได้ที่ไม่ต้องใช้ combo ให้วุ่นวาย หน้าที่หลักของ Miya คือตัวแบกท้ายเกมที่เน้นสร้างความเสียหายกายภาพแบบต่อเนื่องหลายเป้าหมาย ซึ่งรูปแบบการโจมตีของเธอตรงไปตรงมาที่สุดใน สาม โลก แค่กดปุ่มโจมตีธรรมดาก็พอ ด้วยการสะสม stack จากสกิล passive Moon Blessing ยิ่งยิงยิ่งเร็ว และเมื่อสะสมครบ ห้า ขั้น จะมีร่างแยกเงาจันทราออกมาโจมตีเป้าหมายได้ด้วย สกิลหนึ่ง Moon Arrow จะทำให้เธอโจมตีได้ถึง สาม เป้าหมาย ช่วยเคลียร์ creep ไวมากๆ และใน teamfight ก็สร้างความเสียหายได้แบบยกแผงเลยทีเดียว แค่มี สอง อย่างนี้รวมกัน Miya ก็กลายเป็นเครื่องจักรสังหาร ที่พร้อมจะละลายคู่ต่อสู้ทุกตัวที่เข้ามาในระยะ โดยที่คุณแทบไม่ต้องจำ combo อะไรให้ปวดหัวเลย ข้อที่ สาม มีสกิล ซี ซี ที่ใช้หยุดและ slow เป้าหมาย แบบไม่ต้องง้อใคร แม้จะเป็น carry ที่บอบบาง แต่ Miya ก็มีสกิล สอง Arrow of Eclipse นอกจากสร้างความเสียหายกายภาพแล้ว ยังใช้ตรึงคู่ต่อสู้เปิดจังหวะให้เราวิ่งหนี หรือยืนยิงฟรีๆก็ยังได้ทำให้เราเล่นง่ายและปลอดภัยขึ้นอีกเยอะ โดยสรุปแล้ว Miya มีครบทุกอย่างที่มือใหม่ต้องการ ทั้งสกิลเอาตัวรอดชั้นยอด วิธีการเล่นที่ตรงไปตรงมา และความเสียหายที่แรงจนน่าตกใจทำให้เธอเป็นตัวเลือกที่ดี ในการโฟกัสการเรียนรู้เกม ไปพร้อมๆกับการไต่ rank ให้สูงขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า Miya ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่ในปีนี้อยู่ไหม หรือมีฮีโร่ตัวไหนที่คิดว่าเล่นง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอยู่อีก ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย โหลด MLBB ด่วน รีบทำภารกิจของฝากจากคุณเหมียวนักล่า เพื่อรับ skin แมวเหมียวกินฮันเตอร์ของเลสลี่ฟรี ก่อนที่มันจะหมดเขต skin น้องสวยมาก พลาดแล้วจะเสียใจนะ ขอบอก แล้วทุกคนยังสามารถเป็นเจ้าของ skin ใหม่สุด limited โปโปและคูป้า เพียงทำภารกิจผจญภัยยุคไดโนเสาร์สะสมเหรียญฟอสซิลครบจำนวนที่กำหนดนำไปแลกรับฟรี skin All Star นักล่ายุคบรรพกาลสุดเท่ พร้อมซื้อแพ็ค skin น้องใหม่ จอเฮดผองพิทักษ์บรรพยุคสุดจ๋าบหนูน้อยขี่ไดโนเสาร์ได้แล้ววันนี้ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ